สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้าน RICHYMOM ขอนำเสนอเป็นเสื้อลูกไม้โทนสีส้มนะคะ ตรงนี้เรามีสีส้มอ่อนแล้วก็สีส้มสดนะคะ แต่ก็ไม่สดมากนะคะคุณลูกค้า ตัวแรกนะคะ ตัวแรกขอนำเสนอตัวนี้เป็นแขนกระดิ่งนะคะ เป็นของพิงค์ทั้งคู่นะคะ เป็นเนื้อลูกไม้คอตตอนนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ ตัวแขนนะคะแบบนี้เลยค่ะ คอกลมค่ะ ลวดลายนะคะ ซิปข้างค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแขนสามส่วนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ปลายแขนสามส่วน เดี๋ยวแม่ค้าพลิกด้านหลังให้ดูค่ะ ลูกไม้เต็มตัวนะคะ ทรงเข้ารูปค่ะ ไซส์ 38 ถึง 46 นิ้วนะคะ สีนี้สวยนะคะ ขับผิวค่ะ นวลๆนะคะ สีส้มอ่อนๆ
ค่ะสำหรับลูกไม้สีส้มนะคะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอน ยี่ห้อพิงค์บูติกแท้ 100% นะคะ ไซส์ 38-46 นิ้ว ราคาตัวนี้นะคะ 1,390 บาทค่ะ ส่งฟรี ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ แจ้งทางร้านเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเป็น 0827798990 ค่ะ